มัน
โอ้
มันจะออกไปข้างหลัง
มันจะออกไปข้างหลังบ่
ครับนี่ได้สระน้ำสระผมปล่อยประตูนู้นมันจะลงไปข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แม่มาแนะนำเฉยๆ
แล้วเราจะเราปล่อยตรงไหน อ่าไปไปไป ไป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 
เพื่อพี่ Ongchay พี่เอก
เออ วันนี้เราจะ ไปปล่อย กระบือกระบือ ครับวันนี้เราจะมาดู กระบือนะครับกระบือที่กำลังจะออกไป ทานน้ำทานหญ้าครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในกำลังปล่อยออกจากคอกนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณ โรงเก็บฟางนะครับผม อันนี้โรงโรงโรงเก็บฟาง ตัวนี้ก็จะเป็นคอกของกระบือครับผม ตอนนี้เจ้าของเจ้าของฟาร์มกำลังไปปล่อย ปล่อยออกจากคอกครับผมนู่นนะครับ โน่นเนี่ยกำลังจะไปเลยครับผม ออกมาแล้วครับผม นู่นก็จะออกไปฝั่งนู้นครับ กำลังลง นี่ครับกำลังลงมาครับผม อันนี้ช่วงเวลานี้นะครับเขาจะ ลงมาทานน้ำนะครับผมลงมาเล่นน้ำอาบน้ำนะครับพออาบลงเล่นน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็เขาก็จะกลับเข้าคอกเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ ครับ โอ้โห เยอะมาก หลายตัวเลย นู่นเลยครับผม แทบจะว่าโรงงานหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กตัวน้อยเพียบเลย เลยครับผม นี่ครับ ออกมาถึงทุ่งหญ้าแล้ว นี่เขาก็จะมารวมตัวกันนะครับผม จับตัวกันเป็นกลุ่ม นะครับบรรยากาศ ดีมาก นู่นเลยครับผม ครับเจ้าของมาแล้วครับผม
ทุกอย่างเรามีรั้วในแอเรียเราทั้งหมด
อ๋อคือ
ครับ
เราก็จะปล่อยไว้ ปล่อยไว้ในนี้เลย
พื้นที่ของเราทั้งหมด
พื้นที่ของเราทั้งหมดคือ
ไม่ไปรบกวนใคร
อ๋อไม่มีรบกวนใครก็คือไม่ต้องไม่ต้องไปนั่งตามเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่
หกโมงเย็นเขาจะกลับเข้ามาเองของเขา
ใช่ครับ
เราไม่ต้องไป
ไปตาม
ไปตามไม่ต้องไปตามเลยไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
คือเข้าคอกเองเลย โอ้นี่นะครับผม
ใช่
แบบนี้ดีมากนะครับทำ คือถึงเวลาหกโมงเย็นเขาก็จะกลับเข้า อ่าคอกของเขาเองเลยนะครับผม โอเคน้องบอส สวัสดีครับ